กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่กับผมนะเกมยิงผีนะฮะ Last Hope 3 Sniper Zombie นั่นเองนะก็ได้ทำการเปิดทั้ง2ระบบแล้วนะฮะใครไม่เคยลองเล่นนะฮะผมก็ไม่เคยนะ ยอดดาวน์โหลดก็เยอะนะฮะแต่ว่ามัน มี iOS มาแล้วนะผมก็จะมาลองดูเนาะ ก็มาบอกด้วยว่ามี iOS แล้วนะเชีย เปิดทั้ง2ระบบเลยนะฮะตอนนี้ ทั้ง Android และ iOS แล้วนะฮะก็มาลองเกมยิงผีกันนะผม ใครไม่เคยเล่นก็มาลองดูได้ลิงก์โหลดใต้คลิปสโตร์ไทยนะฮะ ผมก็ไม่เคยนะ เนี่ยแม่งเหมือน PC เลยอะ เลื่อนยังไงวะ อ๋อเนี่ย อ๋อ ไม่ต้องตั้งปุ่มครับเลื่อนได้ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยทำไมผมเลื่อนไม่ได้วะ อ๋อกดคลิก โอ้ BlueStacks เล่นยากต้องตั้งว่ะ เนี่ยต้องตั้งตรงนี้แล้วเลื่อนเอา ผมตั้งปุ่มแป๊บนึงนะ ไม่ถนัดเลยอะ อ้าว เนี่ยผมเป็นอันนี้ดีกว่าถนัดกว่านะฮะ โอเค อ่ะ ลองดู นี่ มา <laughs> ซูมค่อยซูม นี่มา เนี่ยภาพแม่งโคตรสวยเลยอ่ะ เหมือนเกม PC สมัยก่อนถ้ามีอย่างเงี้ยเราตื่นเต้นเลยนะ เนี่ยตั้งปุ่มก็คลิกขวาคลิกซ้ายเอานะฮะ ก็เอาเงินมาซื้อของได้นะเห็นไหม มันจะมีเงินแล้วอัปเกรดอาวุธไปเรื่อยๆนะฮะ เหมือนเกมใหญ่ๆเลยเนาะ ค่อนข้างดีว่ะ ก็สามารถเอาเงินมาอัปเกรดนะเวลายิงผีได้ก็อัปเกรดเรื่อยๆเรื่อยๆก็เวลาไปเจอบอสหรือผีเก่งๆประมาณนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนอาวุธตรงนี้ได้ด้วยนะ นี่ก็น่าเล่นนะครับผม ภาพมันสวยเหมือนเกม PC สมัยก่อนเลย เนี่ยถ้ามี PC สมัยก่อนถ้ามีเกมแบบเนี้ยโอ้โห เดี๋ยวนะขอตั้งปุ่มอีกรอบนึง นี่ไม่ต้องตั้งแล้ว มันเดินเองนะเนี่ย ถ้าปรับเสียงได้มันเลยนะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วปึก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  โอ้โหมันนะผม ใช้ได้เลย นี่มีคนมาช่วยเราแล้ว โอเคโบกมือ โบกมือทำไมแทนที่จะมีปืนจะลงมาช่วยนะ ประมาณว่ามารับเราแหละนะฮะเนี่ย ประมาณว่าเขามารับเรานะฮะ อันนี้มีถึงภาค3แล้วนะแสดงว่ามีภาค1ภาค2นะฮะ เนี่ยทำค่อนข้างโคตรดีนะต่อไปไปด่าน checkpoint นะฮะ ด่านให้เก็บของหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ฮะเจอแล้วเจอแต่หัววันเลย Walking Dead เฮ้ย นี่ฮะ นะฮะ ไปดีครับ ผมตั้งปุ่มทันไหมวะเนี่ย ถ้ายิงอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยโดนอ่ะเนี่ยเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยว ขอตั้งปุ่มก่อน อ่ะ ได้แล้วเนี่ย นี่นะ สบายแล้ว ก็ตั้งเอานะฮะปุ่มไม่ยากหรอก นี่ก็ได้เงินมาแล้วนะ 2,000 กว่าแล้ว อยากได้ปืนดีๆก็ต้องเก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อนนะจะเพิ่งซื้อ นี่ให้ด่าน4ง่ายเลยเนาะแล้วภาพสวยด้วยนะใครไม่เคยเล่นเกมนี้เหมือนผมอะ อ้าวเด้งออกโธ่ ไม่งั้นนะ มันเด้งออกวะ โอ้โหอยู่ๆกำลังมันเลย เปลี่ยนปุ่มไปเปลี่ยนปุ่มมาเกมเด้งซะงั้นนะ นี่ตัวผมนะโคตรเท่เลยแต่งตัวใหม่ได้ไหมวะ ไปดูเลย ชุดอะไรของมึงเนี่ย อ้าวไปไหนต่อตอนนี้ mission นะฮะ โอ้กำลังเล่น story มีหลายโหมดนะลองมาเล่นดูนะฮะเยอะแยะมากมาย เปิดแต่ก่อนมีแต่ Android นะตอนนี้iOS มาแล้วนะฮะ แสดงว่าเกมมันดังจริงเว้ย
Unknown brain.
ผมต้อง ออกไปปรับภาพหน่อยนะ เอ้ยทันไหมเนี่ย โอ้ผู้ช่วยเราไม่ช่วยเลย เนี่ย เล็งหัวอย่างเดียวนะผม เล่นยากด้วยนะปุ่มตรงนี้นะผม โอเคผ่านแล้วลูซี่ ขอบใจมาก ชื่อเหมือนตุ๊กแกผมเลยลูซี่นะฮะ อ่ะตอนนี้มีอะไรให้ใส่ระเบิดแล้วตอนนี้นี่นะ ใส่ระเบิดไปหนึ่งลูกนะครับผม ดันต่อครับ เกมลังหนุกนะฮะ โอ้โห Walking Dead ชัดๆเลยกันเนี่ย ให้เอาระเบิดปลา โอ้โห จะเหลืออะไรแบบนี้ ยิงไป เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ย เวรกรรมแล้ว หมดแต่ลีลาผม มีอะไรไหมครับผม มีทหารบาดเจ็บนะฮะ อ๋อเราเล็งที่เล็งเป้าได้นี่ไงเจอแล้ว ถ้าเราไม่เล็งยิงไม่โดนนะเนี่ย ถ้าเล่นมือถือจะเร็วดีเล่นโปรแกรมจำลองมันก็สนุกดีแต่ว่ามันช้านะฮะ เดี๋ยวผมไปปรับภาพก่อนนะ เฮ้ยราคาโอ้โหเยอะจัด อันนี้มัน100 บาทใช่ไหมเนี่ย โอ้มีแพ็คเติมเงินด้วยไป เดี๋ยวผมลองไปปรับ นี่ไง อันนี้ซาวนะไม่เกี่ยวอันนี้ music โอเค เอาภาพ ultra ไปเลยครับผม อันนี้อะไรไม่ทราบ อ่ะ โอเคแล้ว อันนี้ปรับภาพสูงสุดแล้วนะฮะ ไป นี่ฮะภาพแม่งโคตรสวยปรับสุดเลยนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวขอเปิดเสียงด้วย จะได้อรรถรสในการยิงนะครับผม ไปเล่น story ต่อนะฮะ เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว โอ้ปืนนี้ต้องเสียตังค์นะฮะไม่เอาครับผม ทำไมวะอัปเกรดนี้ อัปเกรด magazine ดีกว่าเนาะ หมดเกลี้ยงแล้ว ไม่เป็นไร แค่นี้พอใช้ปืนนี้ไปก่อนนะฮะ มาดูภาพ ultra นะฮะ ว้าว สวยนะเนี่ย เสียงปืนแม่งโคตร เสียงปืนแม่งโคตรนั่นเลยว่ะ อ้าว กล้องเราหายแล้ว <laughs> เฮ้ยอยู่ตรงนี้ โอ้มาไกลเหลือเกิน เดี๋ยวผมยังไม่ค่อยชินโปร เล่นมือไอ้นี่เนาะ โปรแกรมจำลอง มันต้องเร็วนะฮะเป็นจังหวะจังหวะนะฮะ โอ้ด่านนี้แม่ง มาเยอะจัดนะฮะ ผ่านแล้วก็ประมาณนี้เลยฮะ เนาะ มันนะฮะ เปิดทั้ง2ระบบแล้วก็เพื่อนๆคนไหนอยากลองก็ลิงก์อยู่ใต้ description นะผมบอกเลยว่ามันมากนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะใครกดแล้วขอบคุณมากขอให้ร่ำรวยอยู่เป็นสุขนะเจอกันใหม่สวัสดีครับ